สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่า วันนี้ตาเพ่งสิมา เฮ็ดกับข้าวมารีวิวของฝาก จากช่องบ่าวต้อม สาวลุงครับ ของฝากคนฝากหนูมาให้ เป็นเดือนแล้วครับบ่มีเวลาเฮ็ดมื้อนี้ก็เลยสิมาเฮ็ดให้เบิ่งครับ ขอบคุณของฝากจากช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนลครับ ฝากหนูมาให้กินครับ ฝากมาได้เป็นเดือนแล้วละครับบ่ได้บ่ได้เฮ็ดกินเพราะเทื่อ ท่านมีเวลาว่างครับ นี่ตาเพ่งสิมา เฮ็ดให้เบิ่งครับ นี่ก็คือวัตถุดิบครับ เตรียมมามีขิง ข่าตะไคร้ กะเพรา เครื่องซอยไว้แล้วล่ะครับนี่ ตะเพ่งกับเครื่องลงใส่กันหมดแล้วครับ เปลี่ยนมือ
สวัสดีค่ะพี่น้อง อย่าตำบักพี่ไข่ตาเพ่งจ้า
เครื่องลงร่วมกันหมดแล้วครับ อยู่ ตรงไห้ตรงหน้าพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศวิวธรรมชาติเลยครับนี่ นอนอยู่ทงอยู่ทา
ตำเสร็จแล้วก็จะเอาไปผัดเด้อพี่น้องไปขัว
หนู ญาติว่าสิทอดให้มันกรอบก่อนพี่น้อง ทอดให้มันกรอบเราจัง จังสิผัด ญาติสิผัดใส่ขิงครับ หนูผัดขิง ขอบคุณหลายๆเด้อบ่าวต้อมสาวลุง ขอให้ ช่องยอดวิวปังๆเฮงๆ คนติดตามหลายๆส่งของฝากมาให้ตาเพ่งสายเลาะกินครับ นะครับ สูตรยายอาจ เดี๋ยวมาทอดก่อนครับ ทอดให้หนูมันกรอบก่อนครับ
จั่งสิได้เอามาผัดพี่น้อง
ทอดให้หนูกรอบก่อน
จังมันจะอร่อย
ทอดให้หนูกรอบแล้วจังสิได้ใส่เครื่อง เทศลงไปครับ เครื่องที่เราโขลกไว้
มันสิตำไว้เลยพี่น้อง กรอบแล้วจ้ะ
หลังจาก เอาหนูออกแล้วก็ หัวเครื่องไหมครับ เครื่องที่เราตำไว้แล้วมาลง สมุนไพรล้วนๆพี่น้อง ได้ที่แล้วครับ หนูที่เราทอดไว้ลงครับบัด
ขิงใส่พี่น้อง
ตามไปด้วยขิง
มันจะเผ็ดกลมกล่อมเลยค่ะ
ขิงหั่นซอยบางๆครับ
มีอะไรใส่ลงไปเลย มีตรงไห้ตรงหน้าพี่น้อง ใส่รสดีลงไป ทอดหอยลงไปนิดนึง ตามไปด้วยน้ำปลา
เสร็จแล้วหน้าตาก็ออกมาประมาณนี้แหละครับ หนูผัดขิง สุดยอด เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วครับพี่น้อง มามาครับ กินข้าวเช้าน้ำกันครับ ผัดขิงหนู หนูผัดขิง สูตรยายอาจเอง
สูตรสมุนไพรธรรมชาติเด้อพี่น้อง
สมุนไพรเน้นๆพี่น้อง
เน้นๆยายอาจมักจังสี่จ้ะ ยายอาจมักกินแบบนี้
มามาครับ กินข้าวเช้าน้ำกันครับ
เด้อพี่น้องมากินข้าวเด้อจ้า
นี่ก็จะได้ จบคลิปไว้ซ้ำนี้แหล้วครับพี่น้อง ขอบคุณช่อง บ่าวต้อมออนิวชาแนล เอฟ ซี เข้าไป กดติดตามช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนลได้ครับพี่น้อง ขอบคุณของฝาก ฝากมาให้ โดนแล้วล่ะครับแต่เพียงบ่มีเวลาเฮ็ดกินครับ ได้กินของบ่าวต้อมทั้ง เห็ดปวกเห็ดโคนหลวงทั้งเพิ่นเอิ้นเห็ดโคนหลวงพี่น้อง
มันเฮาเออเฮ็ดปวกอีหยังวะ
บ้านทางภาคอีสานเขาบ่มีดอกครับ บ่ได้เอิ้นเห็ดอีหยังดอกมันบ่มี มีแต่ทางภาคใต้ครับเห็ดโคนหลวง ขอให้ยอดวิวยอด ซับสไครต์ดังๆปังๆเฮงๆเด้อบ่าวต้อม สาวลุง ขอบคุณจากใจช่องตาเพ็งสายเลาะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ